สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราก็พา แขกกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ไปกินไก่วัดแจ้งแล้วนะคะ ก็เมื่อคืนก็หลังจากฉีดยาก็กินแซ่บกินนัวนะคะ สั่งของมากินอีกนะคะ ก็สรุปแล้ววันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่ก็เข็มที่สองนะคะเขาฉีดอ่ารู้สึกจะฉีดฉีดเป็นแอสตรานะคะ เข็มแรกคือซีโนแวคนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็หน้าตาชื่นบานนะคะ ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ตอนนี้ก็จะไปส่งแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คนขับรถก็คือลุงคิดนั่นเองนะคะ ก็เมื่อกี้ได้แวะตลาดป่าไปนะคะ ก็ซื้อทั้งของไปฝากช่างด้วย แล้วก็ซื้อผลไม้ให้แม่ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะไปอัปเดตบ้านของเราด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่างน่าจะปูกระเบื้องห้องครัวแล้วนะคะ ก็จะไปอัปเดตให้แฟนทางบ้านได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวถึงยังไงนะคะ ถึงแล้วนะคะ เราก็จะอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ตามเรามาเลยนะคะ โอ้ นี่เขาเกี่ยวเข่าเหรอตัวนี้ ป้าดตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โหนาบางมานาเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ เออเกี่ยวแต่หัวปีเขาดอมั้งเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหลืองแล้วนะคะ เหลืองมากเลยนะคะ อันนี้ข้าวดอนะคะข้าวดอนี่มันจะเร็วนะคะ มันจะเหลืองเร็วมากเลยนะคะ
อืมเขาปี
โอ้นี่ข้าวล้มเยอะเลยค่ะ
เขาปียังที่
โอ้โหดูข้าวปีนี่จะเขียวอยู่นะคะ แต่ข้าวดอนี่จะ
โอ้ยเขางามงาม
อืมข้าวงาม คือแม่ก็อยู่ข้างหลังนะคะ ก็อ่อนซอนข้าว
Can take soon, yeah?
เออ
Mm.
นู่นนะคะ ก็ข้าวก็โอ้ยข้าวแม่ดูโอ้นี่ก็ล้มมาแม่ ข้าวแม่ตรงนี้ก็ล้ม นี่ก็ล้มเนี่ยเออล้มจังเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ข้าวปี ข้าวปี
เนี่ย
แต่ว่าถนนเริ่มดีขึ้นเข้ามาถมนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้ว กล้องอันนี้จะโยกหน่อยนะคะ เพราะว่า
Why is down here? Is with the wind or?
อารมณ์
Ah, the wind.
วิน
Wow.
ลมแรงนะที่นาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
Yeah.
you มา stay แล้ว you จะ know ว่าลมแรงนะที่เนี่ย
Mm.
ลมลมมีทั้งปีอ่ะ มันเป็นอ่ะ
And why have smoke in the house?
ธรรมชาติตรงนี้ โอ้ มีควันอะไรเนี่ย ก็บาร์บีคิวหรือเปล่า
Me?
อ่ะเอาจอดตรงนี้เลยคริสเนี่ย
Yeah.
จอดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Yeah. Yeah, yeah,
นี่ up there เนี่ย
yeah, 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 yeah.
อือฮะ ช่างนะบาร์บีคิวหรือเปล่าไม่รู้ว่าควันลุงคิดบอกอะไรควัน
Make barbecue inside the house.
<laughs> ช่างช่างบาร์บีคิวโอเค
All right.
โอเค สวิดัสสวัสดีค่ะเอ้าใครวะนะใช่ช่างหรือเปล่าเนี่ย ช่างนะคะเนี่ยกำลังทำอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยช่างของเรา สวัสดีจ้า ทำอะไรหนอ นี่นะคะ เอาแม่มาส่งไปฉีดยามาเมื่อวาน กลัวแกเป็นลมก็เลย โอเคไปนอนด้วยตอนนี้ก็โอเค เอามาส่ง โอเค อันนี้หมอไหนเนาะอันนี้ก็ที่ ของช่างนะคะซื้อปลาดุกปริ้งนะคะมาฝากช่าง ปลาดุกปิ้งกับแกง กับลาบ ลาบหมู ลำไย
Outside they make already.
ฮะ
Come on.
ตรงไหนอะ เดี๋ยวก็จะดูนะคะ นี่ค่ะ อาหารให้ช่าง
เอาเอ๊ะไปเที่ยวส่วน
บอกเดี๋ยวต้อง ต้องนั่นที่หลัง อันนี้จ้ะเอาลาบหมู ลาบหมูปิ้งปลาดุกจ้ะ ลาบหมูปิ้งปลาดุก ลำไยลำหยอก อ่ะนี่ค่ะมา
ป้าคุณด้วยค่ะ
เนี่ยโอ้นึกว่า
คุณคุณคัดคัด
นึกว่ามันพ่วงนี่หยัง
บอคัดแขนขั้วเดี๋ยวสิปูกระเบื้องผนัง
อ๋อ
คัดสี
อ๋อจะถามอยู่ว่าไอ
คัดสีออก
เออก็จะถามพอพอเขามาสกินผิวขอบคุณค่ะโอเค
อัน
เขามาสกินผิวก็จะถามช่างอยู่ว่าจะถูหรือจังไรอ่ะเขาเขาสกินผิวไป
โอ้ แมน เด้หันคัดอยู่นั่น
โอ้คัดให้มันสักๆให้มันสักๆมันจะ
คัดให้มันนั่นแม่มันแบบ เป็นจังไดล่ะป้าฉีดยา
ว่าง
เข็มสอง
ก็อยู่อยู่ได้
ก็อยู่นั่นแหละอืมก็อยู่แต่ว่าไปอยู่แต่บ่ว่าหรอก
ตำแจวก็เผ็ดมาตั้งแบบพริกบอก
นะ มีแต่พริกป่นค่ะ
บอกเออเดี๋ยวคนซื้อพริกที่ไปเดี๋ยวมาตำกินกับไอ้ไอ้ปลาดุกย่างเขาซื้อมันอยู่เดี๋ยวเขาพริกไปให้เขาพริกดิบให้
อ๋อ โอ้ยบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็น
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังบักพริก
มีพริกป่นอยู่
พริกโค่นพริกโค่น พริกโค่นขัวว่าโขนอ่ะตำกินกับไอ้ปลาดุกย่าง
โอ้ค่ะ
เออสิโทษถามสร้างอยู่ว่าเขาสกินผิวไปเติมปูจังไหนสินะ
บ่เขาอันไหนวะคะ
เขาพอดีเจ้าต้องว่าเห็นมันเป็นอ่าจังสี่เนาะโอ้ เพราะว่าอยู่กับว่าโอ้จังไหนมันขาวขึ้นมาเลย
คัดคัดออกเบิดติล่ะบ่คัดคันบ่คัดก็บ่ได้เพราะว่าเขาสกรีมตอน
แม่มันปูก็ได้
ตอนเขาเฮ็ดบ่ได้บอกเขานะ
แม่
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่บอกแต่เริ่มต้นว่าอันปูนนะ
แม่ ไปบอกคนแล้วบานนี้ไอ้ไอ้ไอ้สร้าง
บอก
ก็นี่นะคะตอนนี้นะคะก็คนที่พาไปฉีดยานะคะ ก็กินแซบกินนัวนะคะ ก็คือผ่านช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เอามาส่งนะคะ คือเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ กินเก่งเหลือเกินนะคะ ก็เอามาส่งแล้วนะคะ ก็ส่วนอัปเดตบ้านนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะพาไปนะคะ ก็จะพาไปดูให้ดูเต็มอิ่มเลยนะคะ แล้วก็อีตรงชาลานซักล้างของเราตรงนี้นะคะ ช่างเขาปูแล้วนะคะ และตอนนี้ช่างก็กำลังเตรียมผนังห้องครัวนะคะ เพราะว่าเขา skim coat ไปนะคะ มันปูผนังไม่ได้นะคะ ปูผนังไม่ได้ช่างต้องมาทำให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกัน ตอนนี้ลุงคริสก็เข้าไปเช็คนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็ขอกินกาแฟก่อนนะคะ เพราะว่าเราซื้อกาแฟมานะคะ พอดีดูแลดูแลคนได้รับวัคซีนไปเมื่อคืนนะคะ ก็เลยนอนไม่แซบไม่นัวเท่าไหร่นะคะ นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็เลยต้องขอซัดกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยพาไปดู
เออไปเบิ่งได้ก็
บ้านเรากันนะคะ
ไปเบิ่งได้กับเบื้องผนังเพิ่นสิไปทางใด
อ๋อลุงคริสก็กำลัง
มันไปนำกันบ่กับพื้น
ลุงคริสก็กำลังไป ดูกระเบื้องอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็ค่อยพาขึ้นไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆก่อน โอ้โห ข้าวตรงนี้นะคะ ล้มเลยนะคะ เนี่ยล้มลาบเป็นหน้ากองไปแล้วแม่ มันล้มแบบนี้มันจะโอไหมเนี่ยแม่ ฮะ อือฮะ เออ นี่ล้มหนักเลยนะคะ อุ้ยตรงนั้นเขาเกี่ยวไปแล้วเหรอ ไอ้ตรงนั้นเขาเกี่ยวไปแล้วนี่แม่
เกี่ยวมื้อเช้า
อ๋อเขาเกี่ยวเมื่อเช้าเนี่ย อ้าวเมื่อเช้านี่เกี่ยวข้าวไปแล้วค่ะตรงนั้น เดี๋ยวอุ้ยเดินไปดูก่อน ก็นี่นะคะข้าวนะคะ โอ้โหเริ่มออกแล้วนะคะ ตรงนั้นเขาเขาเกี่ยวไปแล้วค่ะ นาของญาติเรานะคะ ตรงนั้นนะคะ น่ะ เกี่ยวไปแล้วเมื่อเช้า เห็นช่างบอกว่าเขาเอารถมาเกี่ยวไปแล้วเมื่อเช้า เขาเห็นมันล้มไงคะ เห็นมันล้มเขาก็เลยเกี่ยวไปเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ข้าว เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองทองแล้ว เริ่มเหลืองทองงามแล้ว เนี่ยข้าวตรงนั้นเขาก็เกี่ยวไปละ อีตอนมาเกี่ยวเราก็ยังไม่ได้มานะคะ โอ้ยข้าวล้มจังนะคะ ลม ลมมันมาค่ะ ลมมันแรง นี่นะคะ ดูค่ะ ใบอ่ะ หางจระเข้ของเรานะคะ แล้วก็ ผักนะคะดู พอมาเอาหญ้าออกแล้วมันก็สวยนะคะ สวยแบบนี้เลย นี่ค่ะกล้วยที่เราเอามาจากเชียงใหม่นะคะ กล้วยที่เราเอามาจากเชียงใหม่ก็แตกหน่อออก ยอดแล้วนะคะ งามมากเลยนะคะ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนะคะดู เขาอยากมีชีวิตค่ะ แล้วก็มะนาวนี่นะคะ ที่เราเอามาก็งามส่วนใบแมงลักนะคะ หรือที่คนอีสานเรียกว่าผักอีตูนะคะก็งามเหลือเกินนะคะ อบกบอ่อมปลานะคะกินกับขนมจีนนี่ได้หมดเลยนะคะได้หมดเลย อันนั้นก็ตะไคร้ทำกับข้าวนะคะแม่เขาปลูกไว้ ตอนนี้นะคะป้าเพชชี่ก็จะพามานะคะดูอลังการงานสร้างเวอร์ของเรานะคะคือตอนนี้นะคะระเบียงลานซักล้างนะคะช่างเขาก็ได้ปูแล้วนะคะกระเบื้องของเราก็จะเป็นลายนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้คือลานซักล้างนะคะนี่ค่ะที่ช่างเขาปูไปแล้วนะคะคือมาวันนี้คืบหน้าเยอะมากเลยนะคะ ช่างแบบว่าโอ้โหนะคะนี่ค่ะ นี่ลายแบบนี้เลยนะคะลานซักล้างของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่เวลาเขาปูมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยาแนวนะคะเขาก็ถามอยู่ว่าจะเอายาแนวสีเทาหรือว่าสีขาวนะคะ ก็มันได้ทั้งสองสีนะคะเพราะว่ากระเบื้องมันมีทั้งเทาแล้วก็ออกขาวๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่เจ้าของบ้านเขาบอกงี้นะคะ ก็นี่ค่ะโอ้โหพอปูแล้วก็แบบว่า ดูดีนะคะดูดีขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะดูสะอาดขึ้นเลยนะคะ ผนังลานซักล้างของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูตรง ห้องครัวกันนะคะเดี๋ยวไปดูห้องครัวตอนนี้ช่างเขายังไม่ได้ ไม่ได้ปูนะคะห้องครัวเพราะว่าคือวันก่อนน่ะที่ป้าเพชซี่เคยมาถ่ายให้ดูนะคะพอดีห้องนี้ช่าง skim coat เขาไม่รู้นะคะเขาก็มา skim เขามา skim ให้มันเรียบค่ะให้มันเรียบแบบนี้เหมือนก้นเด็กนะคะที่ป้าเพชซี่เคยบอกไปนะคะแล้วทีเนี้ยช่างเขาปูกระเบื้องไม่ได้อันนี้ช่างกระเบื้องเขาเลยต้องมาทำให้ผนังมันเป็นแบบนี้นะคะเป็นขึ้นๆเป็นกระปุ๊บกระปั๊บเป็นเหมือนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเหมือนตะขาบตะเขิบอะไรอย่างนี้นะคะอย่างนี้เพื่อเขาจะได้ปูกระเบื้องได้นะคะเพราะว่า skim coat มันลื่นค่ะมันลื่นแล้วทีนี้ถ้าเกิดเขาปูไป ใช้เวลาไม่นานกระเบื้องมันจะร่วงนะคะร่วงลงมานะคะ อันนี้ก็เลยต้องช่างเขาก็เลยต้องมาทำเป็น skim coat นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแนว art art หน่อยนะคะก็เป็นภาพ art ได้เลยนะคะเนี่ยคือเป็น art ได้เลยนะคะเห็นไหมเหมือนแบบว่าโอ้โหดูค่ะเห็นไหม เป็น art ได้เลยนะคะตรงนี้เหมือนแบบว่าโอ้โหเหมือนปล่องอะไรเลยนะคะหรือไม่ก็ดูเหมือนภูเขาที่เป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆนะคะถ้ามองแบบ art นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็ ก็นี่ค่ะก็คือตอนที่เรามาที่เห็นควันขโมงโขงเขงนะคะนี่ค่ะช่างเข้ามา skim ไม่ใช่ skim นะคะคือทำให้ไอ้ skim นะมันไปไกลๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้ปูได้นั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะกลายเป็นงานช้างสุรินทร์เลยนะคะ ก็นี่ค่ะช่างเขาก็ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะทั้งห้องเลยค่ะพอเราจะปูกระเบื้องกันแบบทั้งห้องเลยนะคะทำไมป้าเพชซี่ต้องเลือกปูทั้งห้องนะคะเพราะว่าป้าเพชซี่ทำอาหารเนาะและเวลาเราเช่าบ้านเราจะรู้ว่าคราบน้ำมัน เวลามันติดผนังที่เราไม่ได้ปูเนี่ย มันทิ้งไว้นานๆอย่างนั้นค่ะผนังแบบนั้นนะคะอย่างขาวๆข้างนอกอะถ้าเราไม่ได้ปูผนังนะคะ มันจะทำความสะอาดยากมากและมันจะเป็นคราบดำๆทิ้งไปนะคะแต่ถ้าในกรณีถ้าเราปูผนังมันแค่เช็ด ใช้แค่ผ้าเช็ดนะคะชุบน้ำชุบ น้ำยาล้างจานคราบน้ำมันเขาก็ออกแล้วนะคะนี่คือเหตุผลนะคะป้าเพชซี่ทำอะไรส่วนใหญ่จะมีเหตุผลนะคะแต่เหตุผลของป้าอาจจะเอ๊ะไม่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 ถูกใจแฟนทางบ้านเอ๊ะแฟนทางบ้านอาจจะมีเหตุผลอีกแบบนึงแต่สำหรับป้าเพชซี่นะคะป้าเพชซี่นี่กับห้องครัวนี่เราเป็นเพื่อนซีกันนะคะห้องครัวนี่จะสำคัญกับป้ามากเนาะเพราะเราชอบกินกันนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ป้าก็เอ้ยไม่ใช่ป้านะคะช่างเขาก็พักก่อนนะคะเพราะว่าเขามาโอ้โหทำไอ้นี่เป็นแบบโอ้โหฝุ่นตลบเลยนะคะเราคิดว่าเขาเผาอะไรนะนึกว่าทำบาร์บีคิวนะคะตอนแรก และส่วนตรงนี้นะคะกระเบื้อง กระเบื้องไม่พอนะคะตอนนี้บริษัทก็กำลังจะสั่งกระเบื้องมาเพิ่มนะคะ สั่งกระเบื้องมาเพิ่ม กระเบื้องพื้นของเรานะคะ ช่างก็ต้อง ทำงานใช้ได้ค่ะทำงานละเอียดเลยนะคะช่างกระเบื้องของป้าเพชซี่ก็ต้องขอบคุณบริษัทนะคะที่ส่งแต่ช่างมีฝีมือมาให้เรานะคะ ก็วันนี้ว่าจะมาอัปเดต ห้องครัวก็มาเห็นแล้วนะคะแต่เขายังไม่ได้ปูส่วนอันนี้เป็นอ่า หน้าบ้านนะคะหน้าบ้านเราจะเอาโซนเอาโทนแบบนี้นะคะ โทนจะเป็นเหมือนคล้ายๆหินอ่อนนะคะมันดีมีแดดส่องนะคะอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีบันไดบันไดหน้าบ้านก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะสีเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะเอาออกแบบนี้ให้ออกเป็นอย่างนี้นิดนึงเป็นหินอ่อนนะคะเป็นหินอ่อนแต่ว่าจะเป็นหินอ่อนแบบ อันนี้มันก็จะมีเลอะๆหน่อยนะคะมันก็เลยจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ให้ดูคร่าวๆนะคะ และส่วนอีตรงนั้นนะคะช่างเขาก็ปูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตรงนั้นนะคะตรง ระเบียง ตรงนั้นของป้านะคะ เขาปูไปเรียบร้อยแล้ว ก็นี่นะคะ กระเบื้องก็แบบว่ามาอลังการมากเลยนะคะ ตามที่เราสั่งไปนะคะ ส่วนถังกิตติมศักดิ์นะคะมาก่อนชาวบ้านเขาเลยนะคะ ก็เอาไว้ประดับบารมีตรงนั้นนะ <laughs> มีแต่คนถามเลยถังกิตติมศักดิ์ของป้าเพชซี่นี่เมื่อไหร่จะได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ก็อยู่ดีนะคะ อยู่ใต้ต้นจานนั่นแหละค่ะถังกิตติมศักดิ์นะคะ เอามาไว้อุ่นใจนะคะ รับรองนะคะ <laughs> เข้าเข้าส้วมนะคะ ชาตินี้ยันชาติหน้าก็ไม่เต็มแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ลุงคิดก็ ก็ ก็ร้อนนะคะ เปิดแอร์รอก่อนนะคะ คนหล่อร้อนค่ะ คนหล่อ คนหล่อร้อนจุงจุงบุยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปข้างบนหน่อยนะคะ ไม่ได้ไปดูห้องน้ำกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ลุงคิดจะขึ้นไปห้องน้ำด้วยไหม
Yeah.
อ่าฮะไปดูห้องส้วมก่อน <laughs> ห้องส้วมกิตติมศักดิ์ส่วนถัง ส่วนถังกิตติมศักดิ์นี่ก็ไว้นี่ก่อนนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็อัปเดตห้องครัววันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ปูนะคะเพราะช่างช่างต้องทำให้ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำก่อนนะคะ ส่วนนี้ค่ะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ทางบริษัทได้ส่งแบบบันไดมาให้เราดูนะคะว่าจะเอาแบบไหนไม้ที่จะใช้เนี่ยเป็นสีอะไรนะคะ เราก็เดี๋ยวกลับไปนะคะ เราก็จะไปปรึกษากันนะคะ ก็จะเข้าห้องประชุมนะคะสองคนผัวเมียนะคะเราจะประชุมส่วนตัวนะคะ ว่าจะเอาสีไหนดีนะคะ ก็นี่นะคะข้างลงข้างล่างนะคะ ช่างเขาปูหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาปูหมดเลยนะคะ ข้างนอกข้างในนะคะ นี่ คือเขาทำบ้านเราจนตอนนี้นะคะ เรา จะได้ช่างเป็นเพื่อนสลายชุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อลังมากนะคะ ก็โอ้โหนี่ค่ะบรรยากาศ ตอนนี้ลุงคิดก็จะเดินไปดูข้าวนะคะ เดินไปดู วิวหน้าตรงหน้าต่างนะคะ ข้าวก็จะเห็นแบบนี้นะคะ มันไม่ไกลนะ มันไม่ไกลจากหน้าต่างของเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่สดชื่นไหมลุงคิด
อืม
ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม
ได้หมดสดชื่น
<laughs> Say again สิฮะ
ได้หมดใจสดชื่น I don't know what I say.
โอเค เออลุงคิดบอกว่าไม่รู้ความหมายหรอกนะฮะป้าเพชซี่ให้พูดนางก็พูดนะคะ นางก็พูดตามเลยนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนไม้พวกนี้นะคะ เห็นช่างบอกว่าเราเอาก็ได้นะคะ เอาไปเผาถ่านนะคะ ไปเผาถ่านกล้าดีมากนะคะ เป็นไม้ที่กล้าดีมาก ถ้าเราไม่เอานะคะ ทางบริษัทเขาขนไปเลยนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยบ้านเสร็จเนี่ยเขาจะเคลียร์หมดเลยนะคะ จะไม่มีมาอะไรมาวางมาอะไรเลยนะเขาจะเคลียร์เวลาเขาส่งมอบบ้านเรานะคะ ทุกอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะคะ จะกร่อนหายไปเลยนะคะ จะมีแต่ความสะอาดสะอ้านนะคะ พื้นที่โล่งโปร่งใสนะคะ ให้เรา และไม้เนี่ยช่างบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดเจ้าของบ้านไหนจะเอาไว้เผาทำถ่านนะคะ เขาจะทิ้งไว้ให้เรา แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาแค่นั้นเขาขนเขาขนเลยนะคะ เรียบเป็นหน้ากองเลยนะคะ เวลางานเขาเสร็จแล้วเขาจะส่งมอบบ้านนะคะ ก็แม่ก็บอกกับแม่อยู่ แม่ก็กำลังคิดหนักว่าจะให้ใครมาเผานะคะ เผาทำถ่านนะคะ แต่ตรงนี้เขาก็ยังยังเอาไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่างสีจะต้องมาเก็บงานนะคะ จะเก็บงาน แล้วก็เห็นว่าช่างกระจกก็มาวัดแล้วนะคะ มาวัดกระจงกระจกไปแล้วนะคะ โอเค เราขึ้นข้างบนกัน ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวสาวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสาวงามอลังการงานสร้างเวอร์จะพาขึ้นไปดูชมวิวทิวทัศน์ข้างบนนะคะ โอ้โห บันไดใหญ่มากว่าพี่ซี่ถูกใจบันไดนะคะ ถูกใจบันไดเวอร์วัง นี่นะคะ ห้องน้ำลุงคริสนะคะ ก็ อยู่ดีเหมือนเดิมนะคะ อยู่ดีเหมือนเดิมนะคะ นี่คือกล่องนะคะ ลุงคริสเขาซื้อมานะคะ เป็นกล่องไว้วางราวนะคะ จริงๆบริษัทเขามีให้นะคะ แต่ลุงคริสเขาซื้อมาของเขาต่างหากนะคะ แล้วก็มีกระจงกระจกอะไรเสริมหล่อของลุงคริสนะคะ คือทุกอย่างรายละเอียดพวกนี้บริษัทเขามีให้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะซื้อส่วนตัวก็ได้นะคะ นี่นะคะ วิว ตรงหน้าต่างนะคะ แต่ละช่องนะคะ จะเห็นวิวหมดเลยนะคะ เห็นวิวหมดเลย ทุกที่ทุกทางเลยนะคะ มาดูห้องน้ำ กิตติมศักดิ์ของป้าเพชรซี่นะคะ ก็ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ก็จะออกโทนไม่ขาวไม่ดำนะคะ พื้นของป้านะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาดูนะคะ หลายวันแล้วนะคะ นางก็อยู่ดีมีสุขนะคะ ก็รอเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะคะ ช่างก็จะทยอย ทยอยมากันนะคะ เพราะว่าสั่งของไปแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะ แดดก็จะส่องหน่อยนะคะ เราต้องหาผ้า ผ้าอะไรที่แบบว่า กันแดดอะไรได้นะคะ มากั้นนะคะ ว่าแดดก็จะส่องหน่อย เพราะว่าหลังคาเราช่วงหลังคาเราจะสั้นนะคะ ก็คือมันจะได้อย่างเสียอย่างนะคะ แต่ว่าเราก็อยู่ไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ถ้าเราเกิดเราไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ ก็แต่มันแบบนี้มันก็ดีค่ะ เวลามันเห็นวิว วิวเดี๋ยวมันเห็นวิวชัดนะคะ เห็นบรรยากาศดีเยี่ยมนะคะ พูดถึงอะ ตรงนั้นเขาก็เกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะเนี่ย นะตรงนั้นเนาะที่ป้าพาบอกไปเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นมาดูบ้าน อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะป้า
ฝากฝากฝากให้บักฟอดน้ำแน่
อ่ะอันนี้ของเจ้า
อันนี้คือมาไงเมื่อไงขอบคุณค่ะ
เออจ้าอันนี้ของเจ้าเด้อ อันนี้ให้พาคณครก็เมียเล่าเนี่ยคือกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนละถุงเจ้าก็จะได้มีแกงสมพิเศษกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เออจ้าจ้าไปก่อนเด้อโอเค
ค่ะ ค่ะ
พอดีเราไปนอนนั่งเมื่อคืนแล้วเรามาส่ง
ไป
เนี่ยหมองแล้วฉีดยาวัคซีนเออขึ้น
บอก
คือฉีดยาวัคซีน
เป็นยังไงป้า
บ่เป็นจังไหนแล้วกับปกติ
โอ้
เออฮะ
ค่ะดีดีค่ะไปอยู่
โอ้จะเฮ็ดอีหยังละหมอง
อันเถียงนาค่ะ
อ๋อ
เถียงนานัดเบาค่ะ
สิไปหยังมึงสิไปเกี่ยวหญ้าบ่
เออเรื่องเขาซอยลูกป้าเบิดมือยังบ่ได้มาเฮ็ดเพราะแต่สิบายเกี่ยวมาสิได้เฮ็ดโบ
อ๋อ อ๋อ สิเฮ็ด
จ้า
สิใบโบป้าปกติอยู่ซั่นตัว
อืมปกติดีอยู่มาส่งแล้ว
จ้าจ้า
โอเคเด้อจ้ะบาย
จ้า จ้าบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณเด้อป้าเบิดทุกคนนะ
จ้า
เออเออจ้าจ้า
คะ ทั้งลุงนำเด้อค่ะ
จ้า